สวัสดีครับทุกคน
หมาเน่าอยู่ไหน
วันนี้ก็อยู่กับ แบบวีซีกันอีกแล้วนะครับผม
หมาเน่ามัน
ซึ่งผมจะมามาสอน
โอ้ยหมาเน่าก็อยู่ตารางปุ่นจักลงมาเอาเด้
สอนหาฮาคิ
อันนี้พี่โฟสเนี่ย
สังเกตนะครับฮาคิสังเกตก็ ฮาคิสังเกตกับฮาคิเกาะแล้วก็
พี่โฟสเห็นอยู่นะ
คือพลังวาร์ปที่ผมใช้อยู่
เนี่ยเนี่ยซื้อยางยางยืดยาง
เอามาหากันเลย อันแรกเลยก็ ฮาคิสังเกตครับ
เนี่ยออกมาวันของเล่นนี่ไหน
ฮาคิสังเกตครับ
เจอแล้ว
ฮาคิสังเกตก็จะเจอกับไอ้เป็นดากดีกดากดาโก จะขายในราคาสองล้านห้าแสนครับ
นอนไม่ดูโทรศัพท์นะนอนแบบ
ล้านห้าแสน
นอนกับแม่ใจเด้อ
ให้เราซื้อไปเลยครับ นี่ซื้อไปแล้วครับ ฮาคิมันจะสังเกตมันจะประมาณนี้ครับ
ไม่ดูโทรศัพท์ฟังปิดปิดแม่ใจจะพานอน
อีเอากระปอมก่อนครับ นี่ครับเราใช้แล้ว นี่ครับดบแบบนี้
แม่สูบจักหน่อยนะแม่
น่าจะ ผมทำได้สิบเอ็ดครั้งครับ
อยากอยู่ อยาก
ต่อไปก็พลัง
ก้อย ไปสนุกก้อยสูบแบบว่าพี่ห้า
ฮา ก็ต่อไปก็ฮาคินะครับ
ก็มีน่ะส้มผักเข้าน่ะ
อยาก
ฮาคิน่าจะขายในเกาะเกาะ Among Us ครับเกาะ Among Us
เป็นข้าวก้อยบ่
พลังวาบครับ ตีเยอะ โอ้ยพลังงู อือหือราคาของเราถูกคน แบบตัดผ้าไปกับ ซื้อฮาคิต่อครับ พอร้านมาเสร็จแล้วให้เราตรงไป ไปตรงต้นไม้ตรงงานที่เอียง ก็จะเจอ เอ็น พี ซี แมว ก็ต้องการถ้าจะซื้อฮาคิเราต้องมีเงินสิบล้าน กับอีก อีกอันหนึ่งเป็นขวดเจ้าครับขวดเจ้าจะได้ได้จากจากเจ้าทะเลมันจะ drop มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครมีแล้วก็เราสามารถซื้อได้เลย ฮาคิมันจะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะเป็นสีอะเป็นสี ถ้าหากเราไม่ได้ซื้อสีอะไรมันก็จะเป็นสีดำใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากเปลี่ยนสีไป อันนี้ผมใช้สีรุ้งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีแล้วก็เพิ่ม damage damage ก็จะเพิ่มสูงสุดนะครับการใช้ก็คือ damage หนึ่งพันเพิ่มมาหนึ่งพันแล้วก็กำลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็พลังวาร์ปหาง่ายๆครับหาง่ายมาก ไปที่เกาะหรือเป็นเกาะหิมะครับ ใช้ประตูหรือ หรือไปหรือใช้เข็มทิศก็ได้เพื่อสามร้อยครับเพื่อสามร้อยนี่เพื่อสามร้อย ใครมีประตูก็วาร์ปไปเลยครับเพื่อสามร้อย วิธีหาให้ อยู่นี่เลยครับ เดินมาตรงนี้ นะครับ ถ้าเราจะเกิดอยู่จุดนี้ให้เราเดินมา ทางขวา ขวาก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี หน้าตัวนี้ครับ เขาจะขายเป็น แฝ แฟสติด ไม่ใช่ไอ้แฟสติดไกลอยู่แล้ว จะขายเป็นไอ้เป็นคิวอาร์ครับว่า ราคาแสนแสนหนึ่งถูกมากพอกับผู้เล่นมีเล่นใหม่เลย ผู้เล่นที่มีเงินเนี่ย นี่ครับวาร์ปไกลอีกแล้วครับวาร์ปไกล วาร์ปไกล สำหรับคลิปนี้ผมขอ ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ